อีกสักครู่นะครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สามห้าหนึ่ง ธนบุรีราชบุรี กำลังจะเข้าสถานีศาลายานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับวันนี้จะไปใช้เป็นอันต้อมเบอร์อะไรนะ โอ้ผู้โดยสารก็ขึ้นรถเยอะอยู่นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายา ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นและลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สามห้าหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีค่ะ ตัวโดยสารไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สามห้าหนึ่งขึ้นรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่สองค่ะ